GreatStars Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับกิจกรรมเวิร์กช็อปในหัวข้อ ภาพเปลือยโดยศิลปินชั้นนำระดับประเทศ อาทิเช่น อาจารย์ธงชัย รักปทุม ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ (จิตรกรรม) ปีพุทธศักราช 2553 อาจารย์สมศักดิ์ เชาวน์ธาดาพงศ์ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ (จิตรกรรม) ปีพุทธศักราช 2560 ร่วมด้วยอาจารย์เริงศักดิ์ บุณยวาณิชกุล อาจารย์ธวัชชัย สมคง อาจารย์ชัชวาลรอดคลองตัน และคุณโยทะกาจุลโลบล ซึ่งผลงานของศิลปินแต่ละท่านได้มีการตีความหมายของการวาดภาพเปลือยในมุมมองและเทคนิคที่แตกต่างกัน โดยอาจารย์ธงชัย รักปทุมได้ให้นิยามของภาพเปลือยว่าเรือนร่างของผู้หญิงทุกสัดส่วน คือสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลก และเป็นสิ่งที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
ภาพนูดนี่คือหมายความว่าเป็นภาพเปลือยนะ ส่วนมากแล้วก็จะใช้กับการเขียนภาพนูดผู้หญิง โลกเราเนี่ยเรือนร่างของผู้หญิง ดวงหน้าดวงตาที่เป็นประกอบเป็นร่างกายของผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลกเลยสวยงามไม่มีอะไรที่สวยเท่าแล้วสถานศึกษาต่างๆในยุโรปในอเมริกาและในสากลนะเขาก็จะมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนภาพเปลือยของผู้หญิงสาว ก็สัดส่วนของมนุษย์เนี่ยจะเป็นส่วนที่สมบูรณ์ที่สุดสถานศึกษาศิลปะจึงให้ศึกษาตรงนี้นะเพื่อให้ความงามของเรือนร่างของผู้หญิงเนี่ยเพื่อที่ได้ไปสร้างสรรค์ความงามที่มันสมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้ถึงเรื่องของบทบาทความงามในธรรมชาติเนี่ยในของเรือนร่างของผู้หญิงมันสวยงามมากมายขนาดไหน
เป็นการ เขียนภาพเพื่อศึกษาสรีระของรูปร่างของมนุษย์นะฮะโดยเฉพาะรูปร่างของผู้หญิงนะซึ่งในสมัยโบราณในสมัยของกรีก ของโรมันเนี่ยเขาก็ศึกษาเรื่องราวของ ภาพสรีระของร่างกายทั้งมนุษย์ผู้หญิงและมนุษย์ผู้ชาย เพื่อที่จะเขียนกล้ามเนื้อโครงกระดูกรูปร่างสัดส่วนของมนุษย์ให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุด ในขณะเดียวกันในโลกตะวันออกเนี่ยเราก็มักจะไม่เขียนภาพเปลือยกันจริงๆแล้วมันแยกกันได้ตรงที่ว่างานนูดเนี่ย เราให้แสดงให้เห็นถึงความงามของทางร่างรูปร่างของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะครับ เพื่อแสดงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบที่งดงามนะมันเมื่องานศิลปะเนี่ยมันแสดงออกมาในทางที่บริสุทธิ์ โดยไม่มีเจตนาในทางที่จะเน้นไปในทางลามก ซึ่งภาพนูดเนี่ยมันจะอยู่ที่การแสดงท่าทาง การให้น้ำหนักแสงเงา การแสดงถึง ความงดงาม มันมีอยู่หลายแนวทาง ภาพหนึ่งอาจจะเน้นทางด้านความเหมือนจริงด้านฝีมือนะ <coughs> ก็อาจจะอยู่ที่ว่า <coughs> เขาจะเกลี่ยสีหรือว่าสร้างภาพของท่าทางการวางโพสท่าต่างๆของผู้หญิงหรือผู้ชายในภาพเนี่ยให้เป็นไปในทางที่ไม่ส่งเสริมทางด้านความรู้สึกทางเพศนะแต่เพราะไอ้งานที่เป็นอนาจารเนี่ยมันเห็นชัดเจนฮะมันจะเน้นในเรื่องของ สรีระที่มันเกินจริงหรือว่าใช้ท่าทางที่ยั่วยุ หรือปลุกเร้าความรู้สึกทางกามารมณ์ให้เกิดขึ้นฉะนั้นเจตนาเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการทำงานศิลปะ
สำหรับศิลปะกับอนาจารมันผมว่ามันอยู่ที่เจตนาของคนทำลึกๆไม่ว่าบางทีบางคนวาดเจตนาวาดให้สวยวาดให้เหมือนแต่ดูแล้วมันอนาจาร มันก็มีนะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราวาดตาม แนวความคิดสมมติเราต้องการแสดงอะไรบางอย่าง ที่เป็นสุนทรียะบางทีเกี่ยวกับศีลธรรมด้วยซ้ำไปแล้วก็สามารถเอานูดมาใช้ได้แต่จริงๆแล้ว มันอยู่ที่เจตนามากกว่า สรีระของมนุษย์มันจะตีความเป็นอะไรบางทีเราเห็นนูดเนี่ยบางทีถ้าเกิด concept เราเนื้อหาเราเนี่ยต้องการแสดงถึงการเสื่อมสลายความงามที่ไม่จีรังเราก็เขียนนูดได้แต่ดูแล้วมันไม่รู้สึกว่ามีความรู้สึกทางเพศแต่มันกลับกลายเป็นว่ามีความรู้สึกเหมือนปลงอนิจจังความตายสังขารความไม่เที่ยงแท้สุดท้ายคือ เจตนาของการเขียนของ artist
จริงๆภาพเขียนมันก็มีเรื่องราวที่ศิลปิน ข้างในของศิลปินได้ เรียกว่าใส่ลงไปในชิ้นงานนะแล้วก็หนึ่งเราจะไม่พบความอนาจารในงานจิตรกรรมอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็น ก็เหมือนหุ่นนิ่ง หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะเขียน สิ่งที่อยากจะเขียนบนโลกเนี่ยมีตั้งหลายหัวข้อนะตั้งแต่ landscape หุ่นนิ่ง จนถึงคนแล้วก็นูดนะซึ่งเขียนกันมาหลายร้อยปีแล้ว นะเพื่อเราจะเห็นว่า เส้นสายที่สวยงามเป็นยังไงแล้วก็ผมคิดว่าเมื่อเรามองงานจิตรกรรมเนี่ยเราคงไม่ได้มองในประเด็นของเรื่องของ เซ็กหรือว่าเรื่องของอะไร แต่ว่าเราจะมองในมุมมองของทัศนศิลป์ในฐานะงานจิตรกรรม
ว่าการวาดภาพเปลือยในมุมมองของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับภาพที่แบบอนาจารแต่เป็นภาพที่ถูกการมองของศิลปินมองผ่านความงาม ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของเส้นสีน้ำหนักวัตถุอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาอาจจะไม่ได้สนใจที่ความเหมือนหรือเรือนร่างอะไรเลยด้วยซ้ำไปแต่ว่าเขาใช้เพื่อเป็นแบบในการที่จะถ่ายทอดเอาความรู้สึกข้างในออกมาผ่านภาพบุคลิกคนหรือว่าภาพที่เป็นเรือนร่างผู้หญิงเพราะว่าจริงๆแล้วภาพของผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความงามโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยนิยมที่ จะวาดรูปของผู้หญิงเปลือยครับส่วนใหญ่เราจะเห็นภาพที่เขา ต้องการที่จะสื่อในเรื่องของ เซ็กเรื่องของ ความสนใจในเรือนร่างที่แบบว่าไม่ได้มองเรื่องความงาม แต่มองเพื่อมองว่าเป็นเพศนะแต่ว่าในความงามด้านศิลปะเนี่ยผมมองว่าเขาอาจจะไม่ได้มองแค่เรื่องเพศแต่เขามองเรื่องของ ศิลปะเรื่องของความงามทางทัศนธาตุทางทัศนศิลป์นะที่มองออกมาแล้วก็พยายามจะถ่ายทอดให้เป็น บางทีก็อาจจะเหมือนอุดมคติบางทีก็อาจจะเหมือนจริงนะ ซึ่งบางทีก็ศิลปินอาจจะพอใจในความที่แบบ รูปลักษณ์ที่เราเห็นในธรรมชาติแสงมากระทบปุ๊บเกิดความงามอะไรอย่างนี้แค่นี้ก็อาจจะชอบแค่นี้บางคนก็อาจจะมองเห็นเรื่องของ เป็นสีอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะมองเป็น แค่ฟอร์มอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วแต่คนที่จะถ่ายทอดออกมา
จริงๆแล้วเนี่ยในการเขียนภาพเปลือยอ่ะโดยส่วนตัวเราจะมองว่าอย่างผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะอาจจะมีมุมมองในการวาดภาพเปลือยที่อาจจะแตกต่างกัน อย่างโดยส่วนตัวของพี่เวลาที่พี่วาดภาพเปลือยพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเรามองในอัตลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงมองว่าจริงๆในส่วนของ การวาดภาพการเปลือยของผู้หญิงอ่ะมันคือ freedom นะคะแต่ในขณะเดียวกันภาพเปลือยในบางอย่างอย่างที่หลายคนคงจะสงสัยว่าเอ๊ะบางทีมันดูเป็นภาพที่ดูเย้ายวนมันก็จะเป็นในเรื่องของ passion ถูกไหมคะแต่เวลาผู้หญิงวาดภาพเปลือยในมุมมองของผู้หญิงเรามองถึงความเป็นอิสระมากกว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่อิสระของผู้หญิงที่สุดที่เราจะรู้สึกได้ก็คือ อาบน้ำ นะคะแล้วก็ เดินในห้องนอนคนเดียวเชื่อแต่หลายๆคนต้องเคยแก้ผ้าเดินในห้องนอนเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกถึงความเป็นอิสระแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะมองว่า ผู้หญิงเราเกิดมาพร้อมกับภาระหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่ของลูกสาวนะคะตอนเด็กๆเราคลอดเราเกิดมาเราก็เป็นลูกสาวในขณะพอแต่งงานไปนะคะเราก็มีหน้าที่ของความเป็นภรรยาถูกไหมคะแล้วในสมัยปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงต้องทำงานเยอะนะคะก็มีหน้าที่หลายบทบาทหน้าที่มากแต่ทุกอย่างมันเป็นหน้าที่ทั้งหลายซึ่งมันก็ไม่แตกต่างจากการใส่ชุดชั้นในรัดๆอะที่เราต้องใส่ชุดชั้นในถูกไหมคะแล้วเรามองว่าชุดชั้นในเนี่ยมันคือหน้าที่ภาระหน้าที่ของเราช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าสบายและปลดปล่อยที่สุดคือการที่เราไม่ใส่มัน ดังนั้นน่ะสำหรับพี่เองพี่ก็เลยมองว่าถ้าสำหรับความเปลือยของผู้หญิงมันคือความเป็นอิสระในขณะเดียวกันเนี่ยแน่นอน เรื่องของบอกค่ะว่าเรื่องของสรีระเรื่องของอะไรอันนี้มันอยู่แล้วผู้หญิงเราก็จะรู้สึกว่าของความภาคภูมิใจในรูปร่างถูกไหมฮะของกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าในมุมมองที่บอกว่าในของศิลปินแน่นอนเราก็จะด้วยความที่ถ้ามันเป็นความเป็นส่วนตัวพี่เป็นคนที่ชอบ figure ดังนั้นเนี่ยพอเราเห็นเราก็รู้สึกว่าความเป็น figure ของผู้หญิงมันสมบูรณ์ มันถ่ายทอดมันไม่ใช่เพียงแค่ถ่ายทอดถึงเพียงแค่ความงดงามอย่างเดียวมันหมายถึงความสมบูรณ์ความอิสระความมีอัตลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงที่เราภาคภูมิใจอะค่ะ
อยากจะบอกว่าผลงานภาพวาดของศิลปินแต่ละท่านไม่มีใครยอมใครเลย ได้มาสัมผัสบรรยากาศในการเขียนภาพนูดกันแบบเรียวๆท่ามกลางการรวมตัวของศิลปินระดับประเทศแบบนี้ เป็นภาพบรรยากาศที่หาชมได้ยากมากๆเลยล่ะค่ะ สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะ Art News ได้ใหม่ในรายการ Guest Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม